ผู้กล้าที่โดนปลดจากตำแหน่งเขาเลยมาขโมยสมบัติในวังจากนั้นก็ได้มีเสียงดังก้องมาจากขวามือต้องการพลังเหรอหลังจากที่เขาดึงดาบออกมาได้ข้าคือฮิยะยักษ์ผู้เป็นร่างเงาแห่งแสงสว่างและความมืดเธอนั้นให้เขามีสิทธิ์ขอพรได้เพราะเป็นคนปลดผนึกพรข้อแรกที่เขาขอเลยคือให้ไปสังหารไอ้หมอนี่ให้หน่อยมันทำกูเสียหน้าตั้งแต่วันนั้นกูก็เลยตกต่ำมาจนถึงวันนี้เลยแต่พรข้อนี้ดันใช้ชีวิตชาวเมืองจำนวนมากเป็นเดิมพันถ้าทำสำเร็จนางจะได้วิญญาณของคนเหล่านี้ไปองค์หญิงเลยต้องตามหานักผจญภัยที่เป็นข่าวคนนั้นที่ไอ้ผู้กล้านั้นทำตัวโง่เจรจาไม่เป็นพามาเข้าเฝ้าก็ยังทำไม่ได้แถมหญิงพยองเก็บตัวตอนมีสงครามไม่ยอมออกมาสู้อีกก็ดูมันทำตัวให้โดนปลดหน่อยองค์หญิงว้าไปในเมืองยังไม่ทันเจอตัวยักษ์นั้นก็ถึงตัวเขาซะแล้วพระเอกเราก็เพิ่งซื้อของให้ภรรยาเสร็จชีวิตตอนนี้ก็กำลังไปได้สวยไม่มีปีมีขลุ่ยดันจะมาโดนสังหารซะได้แต่เมียเขาก็บังเอาไว้ให้ทันแม้จะเป็นคนรักสงบใจดีกับทุกคนแต่ครั้งนี้มันมากเกินไปหน่อยยักษ์ที่คิดว่าตนถือครองพลังระดับท็อปของโลกใบนี้ดันไม่รู้ซะแล้วว่านี่พระเอกต่างโลกทั้งที่ไม่มีใครน่าจะแตะตัวเธอได้นางโดนซัดยับแบบไม่สนชายหญิงความเท่าเทียมอาจจะอยู่ในใจหมอนี่กว่าที่คิดโดยพลังของเขาเมื่อสู้กับผู้ใช้เวทจะเรียนรู้เวทมาได้ยักษ์นั้นมีเวทควบคุมเวลาอยู่เขาได้ใช้มันด้วยเจตจำนงโดยไม่รู้ตัวตอนนี้ยักษ์ก็กำลังจะสิ้นใจแล้วภรรยาของเขาที่ฟื้นขึ้นมาก็ได้เข้ามาห้ามไว้ทันแม้จะดีใจที่สามีรักเธอขนาดนี้แต่ถ้าต้องเสียตัวตนเขาที่เธอรักเพราะเธอเองก็คงไม่ไหวไอ้ยักษ์ที่รู้แล้วว่าเล่นผิดคนเลยเลือกจะสวามิภักดิ์เป็นบริวารปลดปลอกคอและให้สัญญาว่าจะไม่ทำร้ายมนุษย์ถ้าไม่ใช่คำสั่งองค์หญิงที่หาพระเอกยังไม่ทันเจอเรื่องแม่งก็จบละไอ้ผู้กล้าก็แห้วแดดแถมถูกสิ่งที่ผนึกไว้ด้วยยักษ์อีกทีนั้นเขาสิงสาวข้างกายซึ่งไอ้ใหญ่นี่มันก็ไม่ได้ใจดีซะด้วยเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดน่าเกลียดจนกลายเป็นศัตรูกับอาณาจักรต่อไป
จาก